เพื่อนๆครับ ลูกค้าบอกว่า พี่เขาบอกว่า มันซักได้นะครับแต่ว่าเวลาปั่นแห้งมันไม่ปั่นนะครับ <coughs> โอ้โหเรามาดูสายพานครับนี่ มันหย่อนซักขนาดนี้ซักมันยังไปได้เหรอครับนี่ไม่น่าไปได้นะครับ ครับ บอกว่าดังไป3บ้าน7บ้านเหมือนกันโอ้โหครับ สายพานหย่อนนะครับแบบนี้สายพานยังดีอยู่แต่หย่อนสังเกตดูตรงนี้ครับนี่ โอ้ นี้แสดงว่าข้างในแตกหมดแล้วครับนี่ครับคอนลูกเล็กลูกเล็กหมดเลยนี่ครับ โอ้ยไม่เหลือแล้วครับแบบนี้เละ เราก็ต้องมาดูกันว่าอะไรมันหักออกไปแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นแกนหรือ เฟืองสักอย่างครับ งานเข้าครับผมเดี๋ยวก็ต้องมาลื้อกันยกชุดใหญ่เลยครับเพราะว่า คอนหมดแล้วครับนี่ครับก็แก๊กก็แก๊ก <laughs> ไม่เหลือแล้วครับอันนี้ตั้งสายพานไม่ได้แล้วครับเพราะตรงนี้มันคอน เพราะเราต้องซ่อมตรงนี้ก่อนอาจจะเปลี่ยนทั้งยวงเลยนะครับเพราะว่า อาการหนักนะครับเดี๋ยวเรามาลื้อกันเลย ถอดฝาหลังออกนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาถังออกนะครับเพราะว่าเราจะทำให้สะดวกสบายเรานะครับ เราก็ตัดกิ๊บที่เขาล็อกไว้นี่ออกแล้วก็ นี่เราจะมาออกตรงข้อต่อตรงนี้นะครับ เอาถุงออกแล้วข้อต่อออกแล้วก็ดึงสายขึ้นแล้วก็ดึงสายน้ำออก ขันน็อตข้างหลังออก4ตัวนะครับแล้วก็ยกแผงข้างบนออกนะครับแล้วก็ พอเราขันถังออกเสร็จนะครับเราก็เอาโชคออกนะครับโชคสี่ข้างอันนี้โชคนะครับนี่ ครับโชคนี่โชคจะเป็นคล้ายๆสปริงดึง ห้อยไว้4ตัวนะครับสี่ข้างเลย เราก็จะมาดึงถังออกนะครับพอดึงถังออกเสร็จเราก็จะมาซ่อม ด้านล่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับพอน็อตออกทั้ง4ตัวแล้วก็ดึงสายออกนะครับสายก็มีของมันอยู่นะครับไม่ต้องกลัว ตรงนี้เราก็งัดขึ้น งัดเพื่อจะน็อตออกนะครับมีน็อตครับตรงนี้นี่มีเงี้ยงตรงนี้ ปึ๊บ นี่ออกมาแล้ว นี่ครับ มีน็อตตัวหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ตรงเมือกเมือกนั่นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ไขควงนะครับหันออก ครับนี้เป็นเมือกเลยนะครับเพราะว่าสกปรก นู่น ออกนะครับแน่น ครับเพื่อนๆครับก็มีน้ำมันอะไรก็หยอดลงไปครับนี่ตรงนี้ หยอดลงรูนี่ครับนี้เป็นน็อต1ตัวนะครับที่ฝังอยู่ตรงนี้ พอเราน็อตออกแล้วตรงนี้มันจะหลุดออกมาเองนะครับ แน่น มีโซเล็กอะไรก็หยอดไปเลยครับ อย่าให้ มันหวานนะครับ ครับเพื่อนครับก็ เราถอดโช้คทั้ง4ตัวออกมานะครับ
ตาไม่ต้องทำ
ก็
มาเดียว
แล้วก็ถอดออกมานะครับตัวนี้ที่เราดูเมื่อวานนะครับมันหลวม นี้เราจะใช้ตัวทีนะครับ
ตัวเขียวช้อนตวง
ถอดน็อต4ตัวเอาตัวนี้ออกก่อนอันดับแรกนะครับ
เดี๋ยวสอนตรวจ
เสร็จแล้วนะครับ
ลิ้น
เราจะมาเทสดูเจ้าตัวนี้ครับว่า ทำไมมันถึงคอนก็แรกๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ
เขาก็ได้ดิดนะฮะ โอ้ยอันนี้มันยาแก้ไขมันคนละคอ
ที่ผมใช้นะครับคือตัวนี้นะครับ
ช้อน
เอามัน ผลไม้เสีย เดี๋ยว
ไม่รู้
ฝึกอ่านออกเสียงประโยชน์แล้วยัง
มัน
ก็ยกอันนี้ออกก่อนนะครับ
นั้น อาฆาตหรืออะไรอ่ะ
มือนี่เขาเอิ้นมือนี่เพราะแม่นวันนั้น
นี่ครับที่มันหลวมครับ
อ๋อมือนั่นบอก
มันมีอะไรติดวัน
วันจันทร์
มันยังไง
เดี๋ยวมันออกวันจันทร์วันที่11วันจันทร์
แล้วก็ดึงสายพานออกนะครับ
มกรา
ครับตัวนี้ครับที่มันคอนก็แกลกก็แกลกครับ
นี่เด้อ อ่านผิดเบิ่งก่อนเด้อกีวีเขียนยังไง
นี้เรา ต้องออกมาดูนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวมันมีซื้อเดี๋ยวมันบอก
น่าจะแตกนะครับ
นั่นดิผู้บอกเขียนอะไรดิกีวีอ่านออกเสียงว่าอะไรนะ
นี่ใช้เบอร์
ฮะ เดี๋ยว
นี้นะครับประมาณเบอร์นี้
เดี๋ยวคู่กันนั่นบอก
น่าจะเป็นเบอร์14นะครับ ครับเราก็ดึงออก เราหาของมาใส่หัวน็อตไว้นะครับเดี๋ยวหายนะครับ ตรงนี้จะเป็นสปริงนะครับนี่จะเป็น เวลานี้น้ำเด่นดึงครับมันจะดึงสับลงนี้นะครับ ครับมันจะสับอย่างนี้ นี่เราลองเราจะดึงตัวนี้ออกมาก่อน นะครับมันเป็นสปริงอย่างนี้ มันคอนนะครับมันคอนก็แกลกก็แกลก มันเป็นอย่างนี้ จะมีสปริง มันจะมีสปริงอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับ เราเก็บไว้ครับ
วี พาทิ้งไปอย่างนี้
อันนี้มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ นี่ครับ เวลามันสับมันก็จะสับแบบนี้ครับ นี่ก็ดึงออก นี่ครับตรงช่วงบากๆนี้อยู่ข้างล่างครับนี่ตรงสปริงตรงนี้ต้องหันลงนี้นะครับ ตัวนี้ครับที่มันแตกนะครับนี่มันคอนก็แรกก็แรกอยู่นี่นะครับ นี่เราต้องถอดถังออกมา ข้างนอกครับต้องถอดถังมาข้างนอกก่อน นี้เราซ่อมไม่ได้ครับถ้าเกิดเราไม่ถอดตัวนี้ออกนะครับ พอเราจะเอาฝาครอบเอาถังออกเราต้องเอาน็อตออก4ตัวก่อนนะครับ ต้องเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับงั้นมันดึงออกไม่ได้นะครับเพื่อน ครับตัวนี้มันจะมีฝาครอบอีกอันหนึ่งครับอันนี้ มันจะมีน็อต ยาวๆ4ตัวนะครับ ที่อยู่ข้างในนี้ นี้เราต้องเอาน็อตตัวนี้ออกครับตัวนี้น็อตตัวนี้แน่นนะครับเราต้องไปซื้อโซเล็กนะครับ ต้องมีโซเล็ก นะครับ ขันเอาน็อตออกก่อนนะครับ ครับตัวนี้นะครับ มันแน่นนะครับถ้าไม่เอาโซเล็กขีดไม่ออกครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราต้องใช้โซเล็กนะครับน้ำมันโซเล็กตัวนี้ ฉีดพ่นบริเวณนี้นะครับ นี่เป็น น็อต เบอร์38นะครับแบบนี้ แล้วก็จะใส่เข้าไว้อย่างนี้นะ อย่างนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ จะถอดตัวนี้นะครับต้องมีตัวนี้ครับผมใช้ อันนี้เป็น นี่ครับเหล็กป้องอ้อยครับผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อจะยัดเข้าไป ในนี้นะครับ มันจะพอดีเลยครับมันจะมีเบอร์36ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเรา บักกี้ต่อนี่ครับมันจะใช้ได้แค่เบอร์38นะครับเบอร์36ใช้ไม่ได้ นี้เราก็หาอะไรก็ได้ครับมาบักกี้ให้มันเป็นตัวที ครับเวลาใช้งานก็ง่ายมากครับแค่ เราใช้ตัวนี้ครับ สวมเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็หมุน ครับแล้วก็หมุนออกมาแล้วนี่ครับมันจะซุบไว้อย่างนี้พอดี
หมุนผิดบ่ผม
หมุนกระแทกนะครับหมุนกระแทกก็มางี้ครับแล้วก็หมุน นี่หมุนออกนะครับ โอเคนะครับก็หมุนไปเรื่อยจนมันหลุดนะครับ โอเคน่าจะหลุดแล้วครับ ตอนต่อไปเราก็ใช้ตัวจับดึงถังนะครับ ดึงออกมานะครับเพราะว่า ทีนี้เราไม่สามารถที่เอามือดึงออกมาได้ครับต้องใช้ตัวจับนะครับตอนนี้ เป็นง่ามๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็ เรา ใส่สามขาอย่างนี้ครับแล้วก็หมุนออกครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาก็ดึงถังออกได้เลยครับ ครับเราก็จะเอาน็อตทั้ง4ตัวนี้ออกนะครับ ครับผม แล้วก็ยกแกนซักออกครับแล้วก็ยกออกนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็จะทำการรื้อตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ <coughs> นี่เราก็จะเอาน็อตตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันครับแล้วก็ทำการ ตรวจเช็คซ่อมนะครับตัวนี้เราก็เอาเฟืองออกนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ หลวม ดึงไม่ออกนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลูกปืนเกาะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับทีนี้เราจะออกเราต้องง้างแงะตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ สิ่วนะครับตอกออก อ้าวนั่งครับผม นี่ก็ถอดมันจะเป็นลูกปืนอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้เป็นคาร์ดนะนี่เวลา เราดึงคาร์ดตรงนี้ออกมานะครับไอ้ตรงนี้มันก็จะหมุนได้อิสระนะครับ นี่ถ้าเกิดเราไม่ดึงตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะแน่นอันนี้ดึงปั๊บมันจะหมุนได้อย่างนี้ นี่ปัญหาตัวนี้ครับตัวนี้ นี่ครับ มันคอนโคกเลกโคกเลกอยู่อย่างนี้ครับ ข้างในน่าจะเสียแล้วครับไม่น่ารอด ข้างในตัวนี้นะครับ ถึงเราซ่อมไปก็ไม่น่าจะทนทานได้นะครับ นี่ครับ มันคอนหมดแล้ว ว่าน่าจะ ชัวร์นะครับเปลี่ยนเลยดีกว่าเนาะ ครับก็
เฮ้ยเอานมมากินดีกว่า
สรุปเลยนะครับเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ หลายคนบอกว่าจะเปลี่ยนยังไง เราจะถือเจ้าตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับเอาให้พนักงานเขาดูวิธีการเป็นยังไงมาดูกันครับ มาแล้วครับผมนี่ครับเจ้าตัวใหม่นะครับ จะดูช่วงแกนนะครับระยะยาวแล้วก็ช่วง คาร์ดนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับคือ เขาจะวัดให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็แกน ดูช่วงระยะและความกว้างนะครับ ก็ดู เขาก็แถมมาทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ860 บาทนะครับในร้านอมรนะครับผมซื้อที่สาขาโลตัสบางแคนะครับใครอยู่แถวบางแคก็มาซื้อที่ อมรก็พอมีขายนะครับ ซื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการ ใส่ถังนะครับแล้วก็ ประกอบแล้วก็มาทดลองกันนะครับ เจ้าตัวเดิมนะครับเวลาเราตัวนี้นะครับ มันจะคอนก็แก๊กกันนี่ครับแต่ของจริงครับมันจะแน่นนะครับของใหม่มันจะไม่คอนเลยครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะตั้งมาให้เราเรียบร้อยนะครับเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ เวลาเราหมุนครับมันจะขยับ เจ้าแกนตัวในครับแบบนี้ครับ นี่ครับจะดังแก๊กแก๊กอย่างนี้ครับ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับโอเค เสร็จแล้วเราก็มาใส่เลยครับ
โป๊ะ
ครับเพื่อนๆครับเวลาเราใส่นะครับดูโชค มันจะมาเกาะติดกับน็อตตัวนี้นะครับ
ลง
คือ
แสง
นี่ครับ เราก็ใส่มาฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ดึงน้ำทิ้งนะครับ ตำแหน่งเดิมมัน เวลาน้ำทิ้งดึงนะครับน็อตตัวนี้มันก็จะมาดึงโชคตัวนี้นะครับให้อ้าออก
ว่าเก็บขา
อย่างนี้นะครับ
นอนได้
โอเคนะครับทีนี้เราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับในตำแหน่งเดิมนะครับ ครับผมก็ใส่สายพานไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่น็อตนะครับ
ไอ้ไม่รถตรงแกะ
ครับเสร็จแล้วก็เอาน็อตมา น็อตตัวเดิมที่เราถอดออกนะครับ เราต้องดูสายพานด้วยครับอย่าให้มันหย่อนมากนะครับใส่น็อตไปก่อน ครับเพื่อนครับเวลาเราใส่นะครับเราดันให้มันตึงดันตึงมือเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวทีนะครับขันสองตัวตรงนี้ให้แน่นก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดดูครับนี่ครับ กดต้องอย่าเข้าไปเยอะนะครับถ้าเข้าไปเยอะสายพานหลวมนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็ค่อยมาหมุนอีกสองตัวข้างหลังนี่ครับ ต้องหมุนให้เข้ากันก่อนนะครับพร้อมๆกันก่อนแล้วกดดูครับ คือเวลาเราหมุนตัวนี้นะครับมันต้อง แน่นนะครับ นี่ครับแบบนี้ อย่างนี้ หลวมนิดนึงนะครับนี่ถ้ากดลงเยอะอย่างนี้หลวมนิดนึง ต้องให้ตึงกว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้หลวมนิดนึงครับตึงกว่านี้นิดนึงนะครับ ต้องให้คนช่วยอย่าเพิ่งปล่อยก่อน
อันนี้มันขันไม่ได้
นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเพิ่ง เอาเลย ต้องเอามือสองอันนี้ดันให้ตึงเลยครับเดี๋ยวตัวนี้อย่าเพิ่งแน่นแน่นทีละตัว คลายตัวหน่อยมาจังหน่อยก่อนอย่าเพิ่งแน่นเกินไป พอตัวนี้
เหมือนตื้อๆครับเหมือนเกียร์ไม่เปลี่ยนครับ
อีกพอตึงๆมือพอแล้วเดี๋ยวฟังอีกฟังอีกทีเปลี่ยนมาฟังอีก
มันจะอยู่ที่
อีก
อยู่ที่60แล้ว
ฟังอีก ฟังอีกหน่อยนึง
เดียวครับ
อ่ะสองตัวนี้สองตัวไหน นี่
เออเพราะว่าถ้าอันเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่า
ก็ค่อยๆขันเอานะครับผม
เราพอที่จะทำได้
นี่ครับ โอเคได้แล้วครับผม ต้องมีคนช่วยนะครับ นี่ครับกดได้ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณครึ่งนิ้วนะครับกดได้ประมาณครึ่งนิ้วแล้วถ้าหลวมมากมันจะฟรีนะครับ
ใช้เยอะ
โอเคได้แล้วครับผม
ไปโชว์
ก็หมุนจนไม่ไปครับหมุนจนไม่ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราหมุน เบาๆนะครับเดี๋ยวเวลาเครื่องทำงานมันจะคลายตัวออก โอเค เรียบร้อยครับผม ครับวิธีการใส่ง่ายมากเพราะว่าเขาทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า สายพานมันเสียนะครับมันจะร้าวนะครับเป็นร้าวเป็นระแหงเราเห็นชัดเจนเลย แต่ถ้าไม่มีรอยร้าวแน่นๆอย่างนี้คือใช้ได้นะครับคือไม่เสียโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยกเข้าไปประกอบแล้วก็ทำการทดลองซักเพื่อนครับ ก็ เรา ใส่จาระบีนะครับบริเวณร่องอันนี้เป็นร่องโชคนะครับที่ เวลามันหมุนนะครับมันจะโยกทำให้ลื่นขึ้นนะครับถ้าเกิดไม่ใส่นะครับถังจะแกว่งแล้วเอียงนะครับ เราทาตรงนี้ยังไม่พอนะครับเราก็จะมาทาที่ขามันด้วยนะครับสองข้างเลย ข้างนี้ด้วยนะครับ ข้างนี้ด้วยแล้วก็ข้างนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาถังใส่เลยครับผม เรามาใส่โชคกันครับ วิธีการใส่นะครับก็หย่อนลงไป หย่อนลงไปนะครับนี่ตรงนี้ หย่อนลงไปเสร็จแล้วก็เกาะ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมาก่อนนะครับฝั่งนี้ก่อน นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับเป็นสีเขียวนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับแบบนี้เราเกาะตรงข้ามก่อนนะครับ ก็หย่อนลงไปเหมือนเดิม แล้วก็จะมีร่องใส่นะครับแล้วก็เกาะไว้อย่างนี้ สีขาวอยู่ด้านหน้านะครับเพื่อนครับนี่ ด้านหน้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราเอาสปริงไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็มันจะมีร่องใส่เข้าไป เกาะตรงนี้นะครับ ทีนี้ สีน้ำเงินนะครับไว้ด้านหลัง ตามรอยเดิมเลยครับ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเรา จะมาใส่ถังกันครับถังตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ถังกันครับผม ครับเสร็จแล้วเราก็เอาบล็อก38ใส่นะครับแล้วก็ ขันนะครับตัวทีของเราขันให้แน่นเสร็จแล้วก็ เสร็จที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะใส่ฝาครอบลง ครับเพื่อนครับเพื่อนๆครับก็ใส่ฝาครอบลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตนะครับเป็นน็อตหนึ่งตัวขันไว้ ขยับให้มันลงสนิทตรงนี้นะครับแล้วก็ สี่แฉกนะครับ ขันน็อตลงไป ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมตัวนี้นะครับผมมันจะมีรอยบากมันอย่างนี้นะครับนี่ครับรอยบากมัน แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับเราก็กดลงไปเลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ฝาครอบลงไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝาครอบ ตัวนี้นะครับ มันจะมี รอยของมันอยู่นะครับใส่ลงไปก็ใส่น็อตเข้าไปครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาทดลอง ใช้งานจริงนะครับว่าใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะครับที่เราเปลี่ยน แกนซักไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาลุยในการใช้งานจริงนะครับ นี่เราก็เปิดน้ำใส่นะครับนี่ ก็ เป็นอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมาดูเวลามันซักเสร็จแล้วนะครับมันจะปล่อยน้ำแล้วก็ปั่นแห้งหรือเปล่านะครับ ครับผมนี่ก็ถึงขั้นตอนปั่นแห้งนะครับ น่าจะใช่นะ พอดูแล้วเหมือนปั่นแห้ง ดูแป๊บนึง หยุดแล้ว ขั้นตอนล้างน้ำที่2นะครับ ครับเพื่อนครับก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าเปลี่ยนแกนซักนะครับก็เปลี่ยนเองง่ายๆนะครับดูคลิปนี้ท่านเพื่อนๆอาจจะทำเป็นได้เลยแล้ว เอาไป ฝึกซ้อมในการซ่อมเครื่องซักผ้า LG นะครับรุ่น 6 กิโลนะครับ ก็คลิปดีๆนำฝากครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ อยากกดติดตามก็กดด้านล่างเลยนะครับแล้วก็รูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าช่างผมมีอะไรดีจะนำมาฝากอีกครับ คลิปนี้ลาไปครับสวัสดีครับ